ทูตจีนประจำประเทศไทยคุณจางเจี้ยนเว่ยบอกว่าวันที่ 13-17 พฤศจิกายนนี้นะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระบรมราชินีจากประเทศไทยจะเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการตามคำเชิญของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงซึ่งอันนี้สำคัญมากค่ะนับว่าเป็นการเสด็จเยือนจีนครั้งแรกของพระมหากษัตริย์ไทยในรอบ 50 ปีซึ่งสะท้อนถึงความสัมพันธ์ระหว่างจีนไทยและบทบาทของสองประเทศนะคะซึ่งเขาก็มีการรายงานว่าการเสด็จครั้งนี้เนี่ยนะคะเป็นการเสด็จครั้งสำคัญมากเป็นการเยือนประเทศมหาอำนาจอย่างเป็นทางการครั้งแรกของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 สะท้อนชัดว่าผู้นำสูงสุดของไทยให้ความสำคัญอย่างมากต่อการพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างจีนและไทยนะคะซึ่งเขาก็บอกว่า โดยเขาบอกว่าความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดของผู้นำสองประเทศเนี่ย มีมาโดยตลอดนะนับตั้งแต่ไทยจีนสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตเมื่อปีค.ศ. 1975 พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ได้พระราชทานพระบรมวโรกาสให้ผู้นำจีนหลายท่านเข้าเฝ้าซึ่งก็มีเติ้งเสี่ยวผิงเจียงเจ๋อหมินหลี่เผิงหูจินเถาและเวยเจียงเป๋าเป็นต้นนะคะซึ่งเขาบอกว่ารองนายกรัฐมนตรีจีนเติ้งเสี่ยวผิงในเวลานั้นน่ะเมื่อตอนเยือนไทยได้เข้าร่วมในพระราชพิธีทรงผนวดของรัชกาลที่ 10 ด้วยตอนนั้นที่เป็นพระบรมโอรสาธิราชนะคะแล้วก็
อืม
พระพันปีก็เคยเสด็จแทนพระองค์ไปเยือนจีนอย่างเป็นทางการเมื่อปี 1987 และพระบรมก็เสด็จจีน 4 ครั้งตอนเป็นพระบรมแล้วไปเยือนหลายมณฑลมากทั้งนี้ยังไม่นับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าซึ่งเยือนจีนมาแล้ว 50 กว่าครั้งนะคะแล้วก็ประธานาธิบดีสีนั้นได้ถวายเครื่องราชให้แด่กรมสมเด็จพระเทพในฐานะเป็นเครื่องอิสริยาภรณ์รัฐมิตรภรณ์แล้วก็ถวายเครื่องราชให้กับสมเด็จกรมพระสว่างด้วยในการเสด็จเยือนจีนทั้งสองพระองค์นะคะเขาบอกคราวนี้เป็นการเสด็จที่ยิ่งใหญ่มากแล้วก็สำคัญมากรัฐบาลและประชาชนจีนต่างรอคอยการเสด็จพระราชดำเนินมาเยือนจีนของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 และพระราชินีด้วยคืออย่าว่าแต่คนจีนเลยเธอคนไทยเองก็รอ
อ่าคนไทยก็ตื่นเต้นนะอ่า
จะรอดูชุด <laughs> อยากดูชุดพระราชินีนะคะเราพวกเราก็ตื่นเต้นแล้วเมื่อวานเนี้ยพี่เจอ พี่ดีไซเนอร์คนหนึ่งพี่ตีร้านกระเทียมนี่แหละ พี่เจอพี่ตีเล่าว่าไปเจอดีไซเนอร์ชื่อดังคนหนึ่งนะบอกว่าตอนนี้ยุ่งมากไปทำอะไรให้ด้วยไม่ได้เลยเพราะว่าต้องเตรียมการ
อืม
เสด็จจีนครั้งนี้ท่านเตรียมละเอียดยิบเลย ไม่ว่าจะ ทุกอย่างเลยอะละเอียดยิบแล้วก็ประณีตมากคือ
อืม
ไม่ให้ขาดตกบกพร่องอะไรเลยอะ
คือแปลว่าพระองค์เนี่ยตระหนักว่า ไปเนี่ย แบกประเทศไป
ใช
แบกคนไทย่ไปหน้าตาของประเทศหน้าตาของคนไทยไปนะครับทุกอย่างต้องวัน
ใช่ใช่
อย่างที่พี่เล่าว่าโอ้ต้องเตรียมนะ อันนั้นจะต้องทำอย่างนี้
เตรียมเยอะมาก เขาไม่
เหมือนตอนไปภูฏานใช่ไหมที่เรา
ใช่ใช
บอกว่าไปวันแรกก็จะเป็นชุดที่ดูเหมือนชุดภูฏานใช่ไหมแล้วค่อยๆค่อยๆผสมผสมกลมกลืนไปชุดไทย
่ อืม อืมอืมอืมชุดไทยไปเวลาเป็นชุดไทยแล้วค่อยๆผสมค่อยๆไปชุดภูฏานไปท่านก็มีรายละเอียดเยอะมากแต่ว่าก็ไม่มีเราก็ไม่ได้ทราบรายละเอียดนะเพราะไม่ได้ละลาบละล้วงเรื่องของท่านทราบภาพแต่เพียงว่าตอนนี้คนทำเนี่ยบอกว่าทุกอย่างนี่แบบละเอียดยิบเลยประณีตมากคือพระเจ้าอยู่หัวและพระราชินีเนี่ยแบบ
อันเนี้ย อืม อืม อืม
ดูเองหมดเลยอะค่ะดูเองหมดเลย
อืม เราก็ รอชมพระบารมี
ใช่ใช่ตอนนี้คนไทยก็รอชมมากเลยนะคะ
นะฮะ